สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับนะครับ เนื่องจากว่ามี อุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุหน้าตลาดนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะ ก็ เจ้าเก่ารายเดิมนะครับ คือถามว่าเจ้าเก่ายังไงก็คือ มันเป็นเรื่องของพฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมของการจอดรถนะครับ ของแต่ละบุคคลนะว่า มีลักษณะการจอดแบบไหนนะครับ แล้วก็การกลับรถนะครับกลับรถหน้าตลาดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยมันไม่ใช่กลับรถหน้าตลาดนะครับ เป็นกลับรถ บนถนนเลยนะฮะกลางถนนเลยนะครับนะฮะคือปกติเนี่ยอย่างถนนสองเลนใช่ไหมฮะสองเลนเนี่ยกลับนี่มันแทบจะกลับไม่ได้เลยถ้าเป็นรถกระบะนะครับ มันต้องโยกต้องถอยนะฮะหรือแม้กระทั่งรถเก๋งเนี่ยก็ต้องโยกต้องถอยเหมือนกันนะครับ แต่อันเนี้ยก็คือถนนสี่เลน ซึ่งทุกคนก็คิดว่ามันกลับได้นะครับ มันสามารถกลับรถได้ แต่มันไม่มีใครทำนะฮะมันไม่ค่อยมีใครทำหรอกเพราะว่ามันอย่างแก่งเซี่ยวเนี่ยมันเป็น สี่แยกไฟแดงนะครับสี่แยกไฟแดงห่างจากสี่แยกไฟแดงมาเนี่ยประมาณแค่ร้อยสองร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ คือจะถึงตลาดเลยนะฮะมันไม่ได้ติดแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นถือว่าติดติดไฟแดงนะครับ ก็ห่างออกมานะครับประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนี่แหละนะครับ แต่ทีนี้ว่า กรณีอย่างเงี้ยนะครับ มันมีรถนะครับรถขับมานะครับ ทางตรงนะครับเขาซึ่งปล่อยไฟแดงเนี่ยเขาจะขับด้วยความเร็วสูงนะฮะแต่ว่ามันจะมีอยู่คันหนึ่งที่แกจะชอบจอดขวางทางเข้าตลาดนะครับ อันนี้ คือประจำทุกคนรู้ว่าใครแล้วก็ รถคันไหนนะครับ ทุกคนจะรู้เลยนะฮะร้านค้าทุกร้านจะรู้นะครับ แล้วก็จะบอกกันบอกจนไม่รู้จะบอกไงนะครับ คือจนเกิดเหตุมันเกิดเนี่ยทั้งตลาดไม่มีใคร เข้าข้างแกเลยนะฮะไม่มีใครเข้าข้างเลย คือคือแกแต่ว่าคือยอมรับว่าเป็นลูกค้าที่ดีซื้อของดีนะครับ แต่พฤติกรรมการจอดรถเนี่ย คือมันไม่ได้เลยนะฮะมันเกิดอุบัติเหตุเพราะเพราะว่าเอ่อ แกจะกลับรถแบบหน้าตลาดเลยนะฮะคือปกติเนี่ยนะครับบริเวณหน้าตลาดผมจะพยายามกั้นกลวยไม่ให้ รถเนี่ยมันจอดบนข้างทางนะครับ แล้วก็มีลานจอดรถเดินคือลงขับเข้าไปข้างในอ่ะ หักลงไปนิดเดียวเนี่ยก็มีที่จอดรถแล้วนะครับนะฮะซึ่ง ถามว่าแล้ว คือแกมาเนี่ยนะครับ ลูกค้าเนี่ยมาเนี่ยมาในช่วงเวลาที่รถไม่ได้เยอะนะ ไม่ได้เยอะนะครับ มันสามารถที่จะขับเข้าไปจอดได้อยู่แล้วนะครับ แต่ประเด็นเนี่ย ที่มันเกิดอุบัติเหตุก็คือการเลี้ยวรถกลับเลยนะครับเราคิดดูว่าห่างจากสี่แยกไฟแดงเนี่ยสามร้อยอ่าเต็มที่สี่ร้อยเมตรอ่ะคือรัศมีการจอดมันอาจจะเลยเยื้องๆหน้าตลาดไปสักนิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะเคลื่อนไปอีก แล้วการตีเลี้ยวเนี่ยคือกรณีอย่างเงี้ย ถามว่าจะไปโทษเด็กว่าเด็กขับรถมาเร็วมันมันก็ไม่ได้เกี่ยวนะฮะ จะขับเร็วขับช้า แต่ถ้าเราขับไปตัดหน้าเขาเนี่ยยังไงมันก็ผิดนะครับ คือ กรณีอย่างเงี้ยคือกลับรถแบบกลางถนนเลยนะฮะเลี้ยวเลี้ยวกลับเลยสี่เลนก็จริงอ่ะแต่คุณคุณจะเลี้ยวเดี๋ยวนั้นเลยแล้วทีนี้โดยพื้นฐานนะครับของคนเราเนี่ยนะครับมุมมันจะมีอับเนาะเวลาเราขับรถนะครับถ้าใครขับเนี่ยสังเกตว่าถ้าใครที่นั่ง นั่งนะครับอย่างผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าเราต้องเลื่อนเบาะนะครับเลื่อนมาจน อ่ามันจะบังขอบนะครับมันจะทำให้ทัศนวิสัยในการมองด้านข้างข้างขวาเนี่ยลดลงเวลาเรากลับโดยเฉพาะถ้าเรากลับรถในลักษณะหักศอกนะครับคือโค้งเป็นตัว ยู เลยอย่างเงี้ยนะครับเราจะมองไม่เห็นด้านข้างเลย นะครับแล้วทีนี้ไอ้รถมันมาเนี่ยรถมันก็มาปกตินี่แหละนะครับทางตรงเนาะทางตรงก็ปล่อยมาปกติแต่ทีนี้ นะครับคือเขาก็ไม่รู้ว่าจะมีใครไปกลับรถหน้าตลาดนะครับไฟลงไฟเลี้ยวก็ไม่ได้เปิดอะไรเงี้ยนะครับคือหักไปเลยนะครับแล้วรถมาทางตรงเนี่ยคือจริงๆอ่ะมอไซค์เขาก็พยายามจะหักหลบแล้วนะครับแต่ว่าการกลับรถแบบนี้ลักษณะเนี้ยก็คือหักไปกลางถนนกลางถนนนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับรถรถชนนะครับรถชนนะครับแล้วก็เป็นเด็กนักเรียนเนาะ ซึ่งถามว่าเนี่ยคนส่วนใหญ่พอเห็นว่าเป็นเด็กนักเรียนก็จะไปโทษเด็กนักเรียนว่าขับรถไม่ระวังประมาทถามว่ามันก็ใช่มันก็มีส่วนนะครับด้วยอารมณ์ด้วยวัยของเขานะครับแต่ทีนี้ว่า โดยพื้นฐานเนี่ยนะครับแต่ละวัยเนี่ยมันเหมือนอ่าคนแก่ตีกับเด็กนะครับทะเลาะกันนะครับซึ่ง คนแก่ก็ขับไม่ระวังเด็กก็ขับด้วยความคึกคะนองอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะเกิดอุบัติเหตุนะครับซึ่งแต่จริงๆมันพฤติกรรมทุกอย่างนะครับในการลักษณะการขับรถเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องของมารยาทในการขับขี่ยวดยานพาหนะบนบนถนนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วอะนะครับคือทุกคนอะจะมีมีอารมณ์หมดแหละมันจะหงุดหงิดเอ้ยทำไมขับแบบนี้ทำไมถึงขับไม่ไม่ระวังเลยอะไรเงี้ยนะครับนะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาแบบนี้ได้นะครับแล้วถามว่าทุกคนอยากให้มันเกิดไหมอุบัติเหตุก็ไม่อยากให้เกิดนะครับ ก็จริงๆก็มีคือแต่เหตุมันเกิดแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทาง เอ่อ หน่วย กู้ภัยกู้ชีพอะไรก็ก็มาเร็วนะครับมาเร็วอยู่นะฮะเขาก็ดูแลดีอยู่นะครับร้อยเวรมา เอ่อ ก็มาจากลงสภ.ลมเก่านะครับก็ประมาณสิบกว่าโลก็ก็ถือว่าทำงานได้เร็วอยู่นะครับแล้วก็จากป้อมป้อมก็มาก็จะมาคนละทางเนาะ คนละทางก็มาเจอจุดกึ่งกลางพอดีนะซึ่งมันมันถามว่า
ที่เอ่อเรามันไม่น่าจะเกิดเนาะนะครับ จริงๆผมก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงทั้งสองฝ่ายนั่นแหละทั้งทั้งผู้ที่โดนแล้วก็ไม่ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ความเสียหายที่เกิดนะครับ แล้วก็ รถจอดอยู่ข้างทางก็พลอยซวยไปด้วยนะครับ โดนไปด้วยนะครับ คือจากคันเดียวนะสองคันกลายเป็นสามคันนะฮะวันเมื่อวานนี้นะครับ ถามว่าเออมัน เอ๊ะมันใช่หรือเปล่าที่มันจะต้องมาเจอไอ้กรณีอย่างนี้นะฮะ จริงๆมันก็ไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดนะครับ ไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้นะฮะ แล้วถามว่า เออ เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ผมก็พยายามบอก บอกร้านค้าจริงๆอ่ะผมจะปกตินะครับ ปกติ เราจะให้ลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่เนี่ยอยู่โซนข้างหน้านะครับ คือลอตเตอรี่เนี่ย เอ่อมันมีเยอะ เข้าใจคำว่าเยอะไหมครับ มีหลายแผง หลายแผงก็จะมีหลายคน ทีนี้หลายคนเนี่ยนะครับ มันก็มีหลายหูหลายตา มันสามารถที่จะช่วยกันดูได้นะครับ แต่บางทีเนี่ย ถ้าร้านค้าร้านใหญ่ๆที่เป็นร้านขายของ ขายผลไม้ก็ดี ขายอะไรก็ดีเนี่ย ไปลงอ่ะ บางทีเนี่ยเขาก็ตาสองตานะครับ คู่เดียว ก็มองไม่ได้ทั่ว แต่ลอตเตอรี่นี่เขาจะ คนที่ขายกับผมประจำเนี่ยเขาจะรู้นะครับ เขามีอยู่เป็นสิบคนเงี้ยนะครับ หูตามันปุ๊บ แล้วถ้าเวลาผมหาข้อมูลนะครับ ผมถามลอตเตอรี่ร้านนึงเนี่ย อาจจะได้แบบนี้ ร้านนึงได้แบบนี้ เราสามารถกรองได้เลยว่าสิบ สิบล้านนะ ถ้าเขาพูดตรงกันสัก ครึ่งหนึ่งหรือว่าเกินครึ่งเนี่ย ก็โอเคละนะครับ เราได้ข้อมูลชัดเจนแล้วนะครับ อย่างกรณีเมื่อวานเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นร้านค้าแบบธรรมดาทั่วไป แต่ทุกคนก็รู้หมดเห็นเหตุการณ์นะ บางร้านก็เห็นเห็นแบบคาตาเลยว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ จริงๆมันก็เกิดจากการกลับรถกลับรถอ่าแบบบนถนนเลยอะนะครับ ปกติมันต้องไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรากลับได้ไม่ได้นะครับ มันเกี่ยวกับทัศนวิสัยในการมองด้านขวามือเนี่ยนะครับ เรามองไม่เห็นไง นะครับ เวลาเรากลับรถแบบนั้นอะนะครับ คือใครมันจะไปมองแบบโอ้โหหักไปจนเห็นรอบ รถขนาดนั้นมันไม่มีนะฮะ แล้วมันเวลารถวิ่งมาเร็วๆเนี่ยปล่อยไฟแดงบางทีอ่ะ เขาก็ไม่ได้แบบเรามาคอยระวังเราหรอกเขาใครจะไปคิดว่าจะอยู่ดีจะมีคนกลับรถอยู่ใกล้ๆกับสี่แยกไฟแดงไม่มีนะฮะนะครับ อันนี้ก็คือด้วยความที่แบบ เอ่อเขาเรียกว่าความมักง่ายนะครับนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอย่างเงี้ย นะครับ มันก็เกิดปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมก็ขอความร่วมมือนะครับ ลูกค้าเนี่ยช่วงเวลาที่ที่เร่งด่วนอย่างเรามาซื้อสินค้ามาอะไรก็ดีนะครับ แล้วก็มีมีเรามีที่จอดรถให้นะครับ อย่างเจกเซี่ยวเนี่ย ก็มีที่จอดรถก็คือ อ่าตั้งแต่หน้าร้านถูกดีมานะครับนะครับ ร้านถูกดีมาจนถึงตลาดเนี่ยครับ ก็สามารถจอดได้ประมาณ จริงๆนะจอดได้ประมาณสี่สิบคันได้มั้งนะครับ ถ้าจอดดีๆนะฮะ แต่บางทีก็ ถ้ารอบแรกสเปะสปะก็สเปะสปะ แล้วบางคนก็สอบถามผมว่าแล้วไม่มีคนดูแลมีนะครับ มีมีการดูแลอยู่นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยจ้างนะครับ จ้าง คนมาดูแลหน้าตลาด แต่ทีนี้ คือการดูแลอะครับบางทีเนี่ย มัน มันไม่ได้มีผลอะไรมากอะเท่าที่ผมสังเกตดูอะนะครับคือจะมาโบกมาอะไรก็จริงแต่ผลสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้รถใช้ถนนของแต่ละบุคคลนะครับแล้วก็โดยธรรมชาติเนาะ เวลาเราขับรถโดยธรรมชาติเราเราก็จะดูอ่าพฤติกรรมคนอื่นด้วยอย่างสมมติเราขับมาเนี่ยนะฮะ เราขับมาเราเห็นเอ่อ การจอดรถนะครับหรือแม้กระทั่งข้างทางเนี่ยมันไม่มีรถจอดมีอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะรู้แล้วว่าเอ่อจริงๆแล้วมันจอดไม่ได้นะครับมันอันตรายอย่างเงี้ยนะครับคือทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะนะครับทีนี้ ถามว่า อย่างเราเราไปเราก็ต้องดูพฤติกรรมคนอื่นใช่ไหมฮะบางทีเนี่ยเราไปต่างถิ่นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถนนเป็นวันเวนะฮะเราก็หลงขับเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ คือเจ้าหน้าที่น่ะอย่างอย่างผมจ้างเนี่ยให้ไปดูแลหน้าตลาดก็จริงนะครับอย่างเคยจ้างมาเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยคือก็จะมีบางคนบอกเออมีคนมาโบกมาอะไร ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะ คืออาจจะช่วยแหละช่วยให้คนระวังแต่สุดท้ายนะครับ ไอ้คนโบกเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนชนมากผมก็เป็นห่วงคนของผมนะ คือผมก็เลยอย่างแก่งเซี่ยวเนี่ยทำไมผมไม่เอากลวยไปตั้งกลางถนน เพราะว่ารถพ่วงรถอะไรมาเนี่ยมันพัดกลวยไปหมดเลยนะฮะแล้วเราไม่สามารถที่จะเอาอันใหญ่ๆไปตั้งได้เพราะว่าเคยเอาอันใหญ่ไปตั้งแล้ว ก็ไม่มีผลนะครับคือลองมาหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าเราจะไปตั้งแผงใหญ่ๆหรือเอาถังเอาอะไรไปตั้งเนี่ยไม่ได้นะครับเขาก็ผิดผิด กฎของการจราจรนะครับ กรมทางเขาไม่อนุญาตนะครับ เนี่ยเราก็เลยได้แค่กันบริเวณหน้าตลาดนะครับหน้าตลาดแล้วก็คอยให้ดูเป็นหูเป็นตากันห่างๆนะครับแล้วก็เอากลวยไปตั้งแต่ว่าคือเขา อ่าอย่างคุณต้อมเนี่ยเขาก็ดูแลนะครับเขาก็ดูแลอยู่รถลาอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นไปโบกนะครับผมก็ไม่ได้อยากให้ไปโบกนะครับ ถามว่าในภายในที่จอดเนี่ยเราคือดูแลอยู่แล้วนะครับอาจจะ อาจจะโบกจอดอาจจะอะไรปกติอยู่แล้ว นะครับถ้ามันเยอะจริงๆนะครับแต่ว่าถนนเนี่ย มันค่อนข้างอันตรายนะครับอันตราย คือเราจะโบกเข้าเข้าข้างในก็ได้แต่ว่า คือด้วยที่ว่าบางทีเนี่ยนะครับ อ่ามันเป็นเรื่องของจิตสำนึกเนาะคือเสี้ยวเวลาเหตุมันเกิดอ่ะมันแค่เสี้ยววินาทีนะครับบางทีเราเผลอเงี้ยมันก็เกิดนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยผมไปถึงหน้าตลาดปุ๊บเสียงโค้มผมก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะ เสร็จปุ๊บอ่าโอเครถชน เราก็มานั่งคิดแล้วว่าเอ้ย รถใครสุดท้ายไปเออใช่คันนี้จริงๆด้วยนะครับคือแค่โค้มเนี่ย รู้เลยว่าคันไหนชนนะครับ อ่ะแปลกนะฮะคือทุกคนทั้งตลาดอะรู้หมดอะนะครับว่าว่าเอ้ยเนี่ยเกิดจากคันนี้แหละนะครับ คือการดูแลอะ มันมันเราเราให้ดูแลในกรอบเพราะว่าเคยจ้างมาแล้วประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ย คือคน คนที่จะมาโบกรถมาอะไรเงี้ยบริเวณหน้าตลาดจริงๆเนี่ยมันต้องเอ่อเป็นคนที่ค่อนข้างชำนาญนะครับแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่ามืออาชีพในเรื่องพวกเนี้ยนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับแต่ว่าผมก็มีเสื้อกั๊กมีอะไรให้แต่ว่า ถามว่าเราจะให้ไปโบกไปอะไรเป็นตุเป็นตะเนี่ยผมสังเกตดูแล้วมันก็อันตรายสำหรับเขาแหละนะครับขนาดผมไปไปยืนเนี่ยผมยังเสียวๆเลยนะฮะ แต่ว่าพฤติกรรมอย่างอย่างของผมเนี่ยจะใช้วิธีการประกาศอะไรโทรโข่งบ้างหน้าตลาดอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าเวลารถวิ่งเร็วๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ยินนะไม่ไม่ไม่ได้ยินหรอกนะครับอย่างรถวิ่งอยู่บางทีเขาปิดกระจกเราประกาศเขาก็ไม่ได้ยินหรอกแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมนะครับ อย่างอย่างแก่งเซี่ยวเนี่ยมีที่จอดรถนะครับมีที่จอดรถจอดได้ประมาณสามสิบสี่สิบคันอยู่แล้วนะฮะนะครับ คือก็แค่ขับ ขับผ่านหน้าตลาดไปนิดเดียวนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็มีที่จอดรถเลยหน้าร้านเสี่ยอ่างครับร้านถูกดีนะฮะแล้วก็ จะเป็นปั๊มเก่าปั๊มปั๊มปั๊มน้ำมันแม่ขายนะครับซึ่งก็ปิดไปแล้วนะครับแต่มันก็สามารถจอดได้นะครับจอดได้เหมือนกัน ส่วนกกทนะครับกกทเนี่ยนะครับฝั่งตรงกันข้ามนะครับก็จะมีเป็นเหมือนลานดินถ้าช่วงที่ มี ใครสต็อกดินไว้มันก็อาจจะที่จอดรถอาจจะน้อยลงแต่ว่าบริเวณ หน้าร้านนุชกกทนี่ก็จอดได้ประมาณยี่สิบ ประมาณสิบยี่สิบยี่สิบกว่าคันนะครับนะฮะแล้วก็เลยไปอีกก็จะมี อ่าเป็น ลานลานว่างนะครับซึ่งก็จอดได้อันนั้นก็เป็นที่ที่เจ้าเดียวกับกับเจ้าของที่กกทที่ผมเช่าอยู่นะฮะนะครับแล้วก็ข้างทางก็สามารถจอดได้แต่ว่า คือจอดได้ในลักษณะเฉียงนะครับแต่ว่าต่อไปเนี่ยร้านค้าเนี่ยที่ไปขายเนี่ยคือบางทีมันก็บอกยากเนาะบางทีมาเนี่ยแอบมาลงมาจอดขายนะครับก็มี นะครับบางทีเราเคยบอกไปแล้วมันขายไม่ได้ คือมันไม่คุ้มค่ากับการที่ผมจะต้องไปนั่งแก้ปัญหานั่งเคลียร์นะครับคือเวลามันเหตุมันเกิดเนี่ยทุกคนก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอกนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปเจอปัญหาไง แต่ว่าเราเนี่ยมันต้องมาคอยแก้นะครับ ผมก็พยายามบอกครับว่า เอ่ออย่าลงนะแต่ว่าบางทีเผลอมาปุ๊บผมกลับมา ก็มีใหม่ละนะครับอันนี้เดี๋ยวก็คือกำชับให้ คนดูแลเนี่ยเขาจะคอยดูคอยคอยกำชับอีกทีนึงว่าไม่ให้ลง แต่อย่างลอตเตอรี่ที่ผมให้ลงเนี่ยก็คือลอตเตอรี่เนี่ยแผงเขาไม่ใหญ่แล้วก็มันไม่ได้เกะกะอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นร้านค้าเนี่ยอย่างรถเนี่ยเปิดท้ายเนี่ยนะฮะ ก็จะเอาร่มเอาอะไรมากางเกะเขะขะเต็มหมดบอกแล้วบอกอีกบางคนนี่จอดก็โอ้โหนะครับเขาไม่เกินเส้นขาวเนี่ยก็กางร่มออกมาอีกแล้วรถพ่วงมาแล้วก็เฉี่ยว พัดไปนะครับซึ่งมันก็เป็นเป็นเหตุที่ว่าบางทีเนี่ยเราต้องระวังนะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับเรื่องการจอดรถนะครับหน้าหน้าตลาดเนี่ยมีมีละมีที่จอดรถให้ก็พยายามจอดให้ เอ่อตาม ตามกฎที่ที่เราตั้งไว้นะครับ จะได้แบบ คือเอาง่ายๆไม่ต้องตามกฎหรอกก็คือต้องตามความเหมาะสมที่ที่มันควรจะเป็นน่ะจริงๆมันเป็นมารยาทของการใช้รถใช้ถนนแล้วนะฮะลูกค้าบางทีมาเนี่ยก็ขอความร่วมมือนิดนึงเพื่อความสบายใจทุกฝ่ายนะครับแล้วก็เป็นการ save ทรัพย์สินของท่านด้วยนะครับบางทีจอดข้างทางเนี่ย เราจอดไว้เฉยเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยก็คือมีรถกระเด็นไปชนเนี้ยนะครับมันก็เกิดเป็นเหตุ ขึ้นมาอีกนะครับซึ่งไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้นะครับว่า อะไรที่เราช่วยกันได้เราก็ช่วยนะครับแล้วร้านร้านค้าเนี่ยนะครับก็พยายามนะฮะถ้าอยู่หน้าตลาดก็พยายามบอกบอกลูกค้าหน่อยนะครับ อยากจะบอกว่าถ้ามันจำเป็นจริงนะครับก็ต้องถ้า ถ้าบอกไม่ฟังหรือจะกกทเนี่ยดูแล้วไม่มีปัญหานะครับจะมีปัญหาแก่งเสี้ยวนะครับซึ่งผมเคลียร์ไปแล้วฝั่ง ฝั่งทางบ้านครูแต่เนี่ยเคลียร์ไปแล้วนะครับก็คือไล่เข้ามานะครับไม่ให้ขายเพราะว่าอะไรไปตั้งก็ไปตั้งขวาง ไอ้ขวางไม่เท่าไหร่ล้ำออกไปเรื่อยนะครับคือ ผมก็ คือเราจะบอกทุกวันทุกครั้งมันก็ไม่ใช่นะฮะมันไม่ใช่นะมันก็เหนื่อยนะบางทีเราจะไปเอ้ยอย่ามัน คือคนเรามันมีอารยธรรมนะครับมีอารยธรรมแล้วก็พูดภาษาเดียวกันอยู่แล้วเราไม่ใช่ต่างชาติไม่ใช่คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือแต่ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับผมจะบอกเลยว่าถ้ามันจำเป็นนะครับผมก็จะจัดใหม่ทั้งตลาดนะครับแกงเสี้ยวเนี่ย แล้วก็ จะตีล็อก ตีล็อกแบบชัดเจนเลยว่า เอ่อมีกี่ล็อกนะครับแล้วก็จะใช้วิธีการจับฉลากนะครับไม่ให้มาจองละนะครับจะจับฉลากใหม่ทั้งตลาดเลยนะฮะ แล้วก็ใครอยู่ข้างนอกก็อยู่ ใครอยู่ข้างในก็อยู่ส่วนใครมาใหม่นะครับมาใหม่เนี่ยก็คือ เราก็จะอัดเลยค่าที่อาจจะ ขึ้นเป็นล็อกละร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยนะครับหรือล็อกละร้อยไปเลยอะไรเงี้ยเจ้าใหม่นะครับ แล้วถ้าคือถ้าอยู่ในจุด จุดที่เราจัดให้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นจุดที่แบบคุณต้องการเลือกจริงๆโน่นนี่นั่นผมว่าผมก็ต้อง คือคิดราคาใหม่แล้วก็ต้องคุยใหม่แล้วนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือหนึ่ง เวลาเราคุยกันบอกเฉยๆเนี่ยไม่ค่อยฟังนะครับ วิธีง่ายที่สุดก็ ถ้าเก็บแพงๆก็ไม่อยากจะลงอ่ะคนเราอ่ะนะครับ ก็คือเป็นวิธีจัดการแบบง่ายๆเลยนะฮะ นะครับแต่ถ้ายอมเสีย ยอมเสียก็ว่ากันไปนะครับคือจ่ายเยอะไงแต่คุณก็อันตรายเยอะอะนะครับจุดที่ลงไม่ได้คุณก็อยากจะลงไงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไว้นะครับ